นั่งนี่ก็ได้พอ
ไปเที่ยวลาวค่ะวันนี้ ไปเยี่ยมพี่ชายที่ลาว รถสองคันไปด้วยกัน อามา เราจะไปลาวกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
เสียงไม่มี <laughs> โอเค let's go
เอามามายืนยืนเฮี้ยงกันบ่ล่ะ ธรรมชาติ
ทีมพี่น้องท้องเดียวกันหมดนะเนี่ย
พ่อแม่เดียวกัน
พ่อแม่เดียวกัน จะไปเที่ยวลาว
นี่นี่ผู้ใหญ่ก็โมตอนนี้
แวะมาบ้านหลานชาย เอารถมาจอดไว้ที่นี่
เดี๋ยวเขามีมือกล่องเห็นปะ
แล้วมีญาติข้ามมารับอีก
เออขาประจำมันดีแหละ
จะมีญาติจากเวียงจันทน์มารับที่สะพานไทยลาว
ไทยหูโป้อยู่บ่
เสียดายเสียงไม่มี แต่ก็อยากทำคลิป มาแล้วไม่ได้ทำคลิปใช่ไหมแอน
อาป้า
เอง
เจ้าไปถ่ายยังไง
ตอนนี้หลานชายกรอก เอกสารก่อนข้าม เอารถมาฝากไว้ที่บ้านหลานชายเสียงก็แหบ
ปันมามาให้ ปันว่ามาผ่านดานเสมียน
อ๋อก็ถือว่าก็เป็นบารมีบารมีของลูกหลานที่จะจะไปเที่ยวด้วยกัน ดังนั้นไม่ต้อง
ไม่ได้ไปเที่ยวลาวนานมากเลย ประมาณ ห้าปีหกปีได้แล้ว ครั้งนี้
กำลังเขียนหนังสือ
กรอกเอกสาร
กรอกเอกสารข้ามไปฝั่งเวียงจันทน์
นี่ นี่เห็นตัวจริงแล้วหลานสาว เน่าเน่าใน
อันนี้ มาดามติ้ง Life in Canada
รู้จักอยู่บ่คะรู้จักเพิ่นอยู่บ่คะ
มาจากสกลค่ะเอารถมาฝากไว้ที่บ้านหลานชายที่หนองคาย แล้วให้ไปส่งที่ สะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ จากนั้น หลานหรือว่าญาติญาติทางฝั่งลาว ก็จะมารับที่ ด่านชายแดน ทางฝั่งลาวค่ะ ไปไป ไปด้วยคนสิแม่เราไปด้วยเหรอ
เชิญเชิญเชิญค่ะ เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ทุกคนทุกคนมีแล้วเนาะพาสปอร์ต
สปอร์ตเรียบร้อย
ครบหรือยัง
แม่ก็บอกเนาะ
เขาบ่ฮู้จักว่าเจ้าเป็นคนอย่างไร
ตอนนี้ก็กำลัง เดินทางข้าม สะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ ถึงด่านศุลกากรลาวแล้วค่ะ ตอนนี้ เราก็มาถึงประเทศลาวแล้วค่ะ แวะมาทาน อาหารเที่ยงกัน ที่ร้านเฝอ โอ้ยเสียงกับ
แม่นเจ๊หาก็มาเมื่อคืนนี่
เสียงกะบ่มี
บอไปทางไทยแต่ตอนมามาทางลาวเกือบตาย
เป็นหยัง
คุ้มเลยก็ประมาณสามร้อยน้ำ
ก็แม่นถือพาก็แม่นรู้ลูก
ประมาณแถวหลักสาวมาเนี่ยว่าน้อยจนฮอดหลักเสาเอ็ด
อืมอืม เกือบตายมันน้อยเนาะ
เงา ค่ะจน
บรรยากาศที่ร้านเฝอแซ่บ
ลำเงินเดี๋ยวกินเพื่อเด้อกินเพื่อเด้อลำเงินเด้อ
นครหลวงเวียงจันทน์สปปลาวค่ะ
เจ้าซื้ออยู่เซเว่นก็มี อยู่เซเว่นต้นเทือง
โอ้นิ้งนิ้งเอาถ้วยใหญ่เลยวะ อันนี้ถ้วยน้อยเนาะ
เอาเลยเอาเลยนี่
บ่รู้แล้วของไผเนี่ย
แต่บอกไง
อาหารอร่อยอร่อยอร่อย หลานหลานชายกับหลานสาวมารับ
เจ้าของห้างเนี่ยเป็น
แล้วก็หลานชายอีกคนทางโน้น
เป็นเสี่ยวกับตุ๊แสงเลย
ฝั่งลาว กินก๋วยเตี๋ยว เอาอันนี้ก็หลานสาวนี่คนนี้ก็หลานสาว อยู่เวียงจันทน์กันค่ะ ร้านเฝอ เขาเอิ้นเฝออีหยังก่อนนี่เฝอแซ่บ เฝอแซ่บเวียงจันทน์
ประชาสัมพันธ์ดีเด้คุณนานะ
โอเค เออ
ไอคิวอยู่มาเลย อีกสิบปีพุ่นละอีกสิบปียังสิได้บ่
เออ เฝอแซ่บ ค่ะ ให้
เดินนั่นในคุณ
ส้นเม็ดแปดสิบล่ะ
อายุสิบสี่ปี ผู้ปกคันเตียกันหมดได้แม่
ตอนนี้เราจะเดินทางไปยังบริษัทของพี่ชายนะคะ ผ่านอนุสาวรีย์ประตูชัยค่ะ ซื้อเท่าละละแต่ว่าบ่เฒ่า
มีบอกเมื่อบันเมื่อเมื่อว่านอนเขาก็ท่วงว่าบ่เฒ่าบันแม่
เออ
ว่าบ่เฒ่า
ซื้อเพื่อซื้อเฒ่าเนาะ ว่านิ่งว่านิ่งสูงอะเฒ่ายังสูงกว่าอีก
หกสิบห้าแล้วนั่น
แม่นบ่
อืม
อืม
มาถึงแล้ว มาถึงเมืองลาวแล้ว <laughs> กับพี่ชายกับพี่สาว เสียงไม่มีไม่พูดมากอันนี้
บ่เสีย
บ่มีปัญญาเอาเมื่อ
บ่มีวิธีหรอ ซื้อมาเพื่อสิฝากให้เพิ่น
รถก็บ่ได้เอามาซุ่ม
อ้าวมาจังได
มาจอดน้องคาย
จอดจอดไว้บ้านจอดแล้วให้จอดขึ้นรถตู้มาส่ง
อืม
ไม่ได้เอาขามขามฟังให้
อันนี้บริษัทเองก็ซื้อ
บีด
บิสโลจิสติก
คนไทยเอาผม
ภาษาเยอรมันน่ะนะ
มาแล้ว
มาเบิ่งบริษัทออฟฟิศก่อน
นะ
แล้วก็เลยแม่ไปเงา
เอาเพื่อนครอบครัวใหญ่มากเออเพื่อนของหลานสาว
ตะปูนแสน
เพื่อนของหลานสาว อันนี้สามสามพี่น้องอันนี้สามสามพี่น้อง
พูดไปนั่ง
พี่สาวคนโตเบียร์
มันอยากรับย้อนอันนี้บ่เนาะ
เบียร์ลาวตอนรับด้วยเบียร์ลาวเอาโชว์เบียร์ลาวหน่อย
เชิญเวลาเลย
เบียร์ลาว
เฮ้ยเรา
เบียร์ลาวภัตตาคารแก้วมีชัยว่าภัตตาคารแก้วมีชัยเป็นห้องอาหารสันวะโอ้
เป็นบนจัดงานเลี้ยง
อ๋อ
งานดอง
อ่า
เขามาเช่าสถานที่
อ่าอ๋อนึกว่าเป็นคือกันกับสารกลางประเทศไทยนี่
บ่
<laughs>
อันนี้ก็เขากำลังซีด้วยกัน
อ่า
เจ้าของเดียว
อ๋อแสดงว่าเขาได้ลูกค้าหลายขนาดจึงขยายกิจการ
เออของน้าบ่าวน้องแม่
อ๋อ ของน้องแม่ อันนั้นของเจ้าสันวะ
ของน้องแม่
อ๋อ ของน้องแม่ อ๋อ
ชายแม่
เออ
อันนี้เป็นดินตระกูลพวกเราเมื่อไหร่เนี่ย
ปลาตัวเขาเอิ้นหยังเขตนี่
อ่าเดี๋ยวนี้ผ้าขาว
อ๋อผาขาว
ผ้าขาว
ผาขาว เขตดงโดกวิวิทยาลัยดงโดก
โลกมันยับไปอีกพูด
ไปอีกป่ะ
อีกประมาณสามกิโลสี่กิโล
อ๋อ อันนี้ของ
อันนี้มีแต่หลักหกหลักเจ็ดเองนะ
เออ
ในเมือง
เออ เป็น
เขตนี้มันเขตบ้านผู้ใหญ่ไหม
เออธุรกิจของหลานเขยภัตตาคารแก้วมีชัย อันนั้นก็กำลังสร้างใหม่
นี่เด้อันท้ายเอาป้ายนะป้ายบริษัท
ถ่ายละเด้อ่าถ่ายละบรรยากาศภายในที่ทำงานของบริษัทพี่ชาย ซึ่งเป็นบริษัทที่นำเข้าและก็ส่งออกนะคะ ทั่วโลกเลยค่ะ มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ เดินทางต่อค่ะฮะ ตอนนี้จะเดินทางไปยังบ้านพักของพี่ชายนะคะ คืนนี้มาดามติ้งก็จะนอนที่บ้านพี่ชายค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ดูบรรยากาศ การมาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ของมาดามติ้งกับครอบครัวนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม